สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Mentally Disturbed Grandpa Asylum เป็นโรงพยาบาลโรคจิตนะครับ ที่มีคุณปู่ อาศัยอยู่ เราเปิดประตูได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวเดินไป เปิด
A few moments later.
ปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉัน โอเคครับ หลังจากพยายามมาอย่างยาวนาน มันคือการกด F นั่นเอง นี่คือลิฟต์ที่เต็มไปด้วยลวดหนาม เฮ้ย นี่คือเสียงเราใช่ไหมเนี่ย นี่คือโรงพยาบาลโรคจิตนะครับโอ้ใจเย็น ร้องอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับ ประตูนี่ ล็อกนะครับ ไปไม่ได้ เดี๋ยวปิดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เฮ้ยใครมาใครมาใครมาไฟดิไฟดิไฟดิเดี๋ยวเปิดไฟไฟไฟ เดี๋ยว เปิดซ่อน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  เฮ้ย เปิด ปิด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  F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  อยู่ไหน F อยู่ไหนเดี๋ยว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 ใจเย็น โอเคทุกคนเรากลับมาใหม่กันอีกครั้ง เมื่อกี้แบบ อะไรวะเราต้องมีอาวุธด้วยเดี๋ยวนิ้วอะอยู่ F โอเค F อะคือหยิบคือเปิดด้วยไม่รู้ละชั้น2ละ มีอะไรวะเนี่ย รู้สึก มันเราจะต้องออกจากที่นี่ ล็อกเราต้องการประตูโอเค เอ้ยกุญแจไม่ใช่ประตูอยู่ข้างหน้าจะเอาประตูที่ไหนเล่า โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  I'm not ready I'm not ready I'm not ready โอ้ยปล่อยฉันไป เดี๋ยวดิหัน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 แลกแลกเอาแลกแอปเอามั่วละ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 เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ F F เปิด เอาไว้ปิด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  เอ้ายังไม่ได้เข้าดีกว่าเอา go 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 ทุกคนครับผมไม่รู้หรอกทางนี้ปลอดภัยสุดครับเราจะวิ่งมาครับ เข้าไป เข้าไปเยี่ยมเราจะปิดประตูปิดประตูเขาก็น่าจะเปิดได้ปะเฮ้ย เราต้องหาอาวุธด้วยต้องหาอาวุธต้องหาอาวุธต้องหาอาวุธ ต้องหาอาวุธต้องหาอาวุธไม่ได้ไม่ได้ไม่มีไม่มีอ่ะ เอ้ยห้องนี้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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไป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 เฮ้ยต้องหากุญแจว่าเอ้ย ซ่อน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  ซ่อนซ่อนซ่อน เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทะลุมาได้ไงวะเนี่ย ทะลุมาได้ไงวะเนี่ยทะลุมาได้ไงวะเนี่ย